สนับสนุนโดย Mazda สอง Sport ซีดานใหม่ หรูได้ท้าทายด้วย
กลับมาสาดความคิดกันต่อกับช่างภาพแดนวรเวชกับรายการภารกิจ SEED SAAD
ครับตอนนี้เรากำลังเกาะติดการปฏิบัติการภารกิจของช่างภาพแดงกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
จากภารกิจที่ผ่านมา ในแดนของเราทั้งก้มทั้งเงย เพื่อหาภาพซีดๆตามโจทย์ให้ได้ แต่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สามคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิร์นค่ะ
ป้าชื่ออะไรครับ
เฮ้ยไม่ต้องค่ะ
ป้าชื่อวัฒนาผมชื่อวัฒนากรครับ เจอญาติเจอญาติ
ทำไมป้าชื่ออะไร
ป้าชื่อวัฒนา
แล้วพี่น้องน่ะ
วัฒนากร
แม่
แม่ ตอนนี้นะฮะ
ครับ
เรากำลังจะ
ข้ามไป
ข้ามจากท่าพระจันทร์ไปวังหลัง
ครับมีอะไรมีอะไรขายบ้างครับเปิด
มีเสื้อผ้ามี เสื้อมือสองกระเป๋ามือสองรองเท้ามือสองอะไรเงี้ย
ใช่
ใจเยอะ
แล้วก็มีผู้หญิงมือสองแบบนี้ไปดูด้วย
เหรอ
ใช่
เป็นอาการเดิมที่เธอจะลืมบอกกัน ว่าเธอรักฉันแค่ไหน
เอาละ
นี่ก็เราอยู่บนเรือ
จากท่าพระจันทร์ไปวังหลัง
ไปวังหลังค่ะก็ใช้เวลาการเดินทางประมาณสองนาทีสองสามนาทีสองนาที
ครับ
น่าถึงไม่นาน
ได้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  มาถ่ายภาพอย่างนี้บ่อยไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับแล้วปกติ
มีเวลาแต่ถือว่านี่ดีนะครับก็ได้มาแบบพักผ่อนด้วย
แล้วปกติถ่ายภาพเนี่ยจะไปถ่ายที่ไหน
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะมักจะไปถ่ายในสถานที่ที่ไปทำงาน
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นในประเทศไหม
ถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะมันจะมีเวลา ซึมซับกับสถานที่เยอะไงเราจะได้เป็นคนถ่ายมากกว่าเป็นคนถูกถ่ายถ้าอยู่ต่างประเทศ
เคยนั่งเรือไหม
เคยนะ
จะบอกว่าเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ของชีวิตเลย
เรืออะไรแบบนี้นะครับ
พี่แอนเคยเดินวังหลังไหมไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยเคยแต่ได้ยินชื่อแบบ
อ่าเป็นแบบเด็กฮิปอะเด็กฮิปเด็กฮิปจะเยอะ เดินไปจะเป็นแบบเด็กแบบ
ฮิปก้อยอ่ะ
แต่เคยมีคนพูดเยอะแล้วแหละฮะว่าแบบวังหลังมันมีอะไรสวยนะ
แค่ละ kiss เพราะรักเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันเป็นอยู่ แค่ละ kiss ขอวันละครั้งจะทำให้ได้ไหม
เขาว่าเห็นหนุ่มแดนเนี่ยเป็นคนดูแบบเงียบๆนะแต่จริงๆเขามีมุมหนึ่งของความรักนะเขามีการวัดใจนะสาวๆเออเขาบอกว่าเคยลองใจด้วยการ แกล้งตายจริงเหรอครับ
หมาที่บ้านเลยแกล้งตายดิ
มันมันไม่ได้เชิงลองใจก็มันก็เป็นอารมณ์แบบ
อยากรู้
สนุกสนุกอะ
ตอนนั้นประมาณอายุสักช่วงมห้า
มห้ามหกแถวๆนี้แหละครับมีแฟนเสร็จแล้วก็ อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไป
ไปไป อ่าเขาจะรู้สึกยังไง
เขาจะรู้สึกเช่นไรเรามีคุณค่ากับเขาแค่ไหน
อ่าคือเป็นคนดราม่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นิดหนึ่งมีช่วงหนึ่งต้องหยุดเรียนเพราะว่าทำงาน
ค่ะ
เขาก็เหมือนไป ลาไปอาทิตย์หนึ่งครอบครัว
เขาลาลาคืออะไรลาลา
ลาหยุดจากโรงเรียนห้าวันหยุดอ่าแล้วก็ไม่ได้คุยกันอ่ะกลับมาเราก็หายไปก็ไม่เจอเราเอ๊ะโทรมาอะไรก็มี
ไปอาทิตย์หนึ่ง แต่เราบอกเพื่อนไว้แล้วเพื่อนเราว่าถ้าเขาถาม
ตายแล้ว
อืม
โอ้เราก็ไม่ได้มาโรงเรียนประมาณสามวันหลังจาก
อ่า
แต่เราไปเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่ที่ไอเอฟบอกเลย
นั้นซึ่งเขาก็ ใช่ซึ่งเขาก็เขียน
เอาแหละ
คำอะไรไว้มีแต่งอะไรไว้บ้างบอกบอกเพื่อน
คือทำทำเรื่องไว้เล่าเรื่องไว้
วางแผนละวางแผนไว้ละเรียบร้อย
ครับ ครับงี้แสดงว่าเราเป็นผู้ชายขี้งอนหรือเปล่า
ไม่เลยผมใจชิวๆมากใช่ครับผม
นึกสนุกป่ะ แต่ว่าไปสนุกกับเขาไงแล้วเขาสนุกด้วยไหมเขาสนุกด้วยไหม
เออแล้วมันไม่ดีมันโอ้เขาเสียใจร้องไห้กระหน่ำแล้วก็คือมาเจอวันที่เจอผมมาโกรธเลยอ่ะ
เอาแน่นอนดิเป็นเฟิร์นกระโดดกระทืบหน้าเลยอะ
โกรธแบบ ทำไมทำแบบนี้ ใช่แล้วเขาบอกว่า เขาไปทำบุญทุกวันเลยอ่ะสามวันที่เราหายไป
ทำบุญให้อ่ะทำบุญให้เราอ่ะ
ถวายสังฆทานไปทำอะไรทุกอย่าง
อืม
บังสกุลตายให้แล้วอ่ะ
ใช่
เออรู้สึกเย็นสบายเลย
เออ
ช่วงนั้นเย็นสบายอะไรวะ
ลมพัดเลย
หลังจากนั้นก็เออ
ทำไมอิ่มเนาะอิ่มทิพย์เลย
อืมเออ
หลังจากนั้นคือแบบไม่ไม่คิดทำแบบนี้ผมว่ามันเริ่มทำลายความรู้สึกกันเรื่องที่แย่มาก
ไม่คิดทำอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็เลยหายไปจากชีวิตพี่แทน
หายไปแล้วตอนนี้
หายไปเลย
หายไปเลย
หลังจากที่ทำอย่างนี้
กลัวโดนอีก
ครับ
ได้เวลา SEED แบบไม่มีกั๊กกันแล้วนะครับกับชาร์ตของคนทั้งประเทศ
ในช่วงนี้เลยค่ะ Seed Chart Top Twenty
ได้เวลามาอัปเดตชาร์ต SEED จากผลโหวตของคนผ่าน SEED ทั่วประเทศกันแล้วครับกับ Seed Chart Top Twenty เพลงอะไรโดนใจชาว SEED กันบ้างเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ ยี่สิบถึงสิบเอ็ด กันก่อนเลยครับ มา SEED กันต่อเลยกับอันดับที่ สิบ เข้ามาเป็น SEED ในที่สูงสุดในชาร์ตของเราสัปดาห์นี้ครับสำหรับหนุ่มฤทธิ์เดอะสตาร์กับเพลง ใช่สิ
ได้แต่น้อยใจเบา
ต่อกันที่อันดับ เก้าไต่บันไดความ SEED ขึ้นมาแบบไม่กระโตกกระตากจริงๆครับสำหรับเพลงความเจ็บไม่มีเสียงจากสาวขนมจีน featuring กวิน three two one
อะไรที่กลั้นเอาไว้อะไรที่ห้ามเอาไว้ก็เริ่มไหลมา
มาที่อันดับ แปด ค่อยๆ SEED ขึ้นเรื่อยๆแบบไม่กลัวใครครับสำหรับหนุ่มบี้กับเพลงกลัวที่ไหน
เธอนั้นเนียนเกินคนไหนน้ำหอมกลิ่นชวนให้หลงไหล
SEED กันต่อกับอันดับที่ เจ็ด ยังคงรักษาดีกรีความ SEED ได้อย่างคงที่ทีเดียวครับสำหรับเพลงน้ำตาคั่งในสมองงานจากหนุ่มแดนวรเวช มาดูกันที่อันดับ หก หอบความ SEED ตกลงมาจากที่สูงซะแล้วสำหรับเจ้าพ่อดิสโก้เมืองไทยบุรินทร์บุญวิสุทธ์กับเพลงเกือบ และมาถึง Top ห้า กันแล้วครับอันดับที่ ห้า เดินเล่นในอันดับเดิมแบบสบายใจกับเพลงลันลางานจากหนุ่มชินชินวุฒิ featuring แบงค์คลาชและโอปออันดับที่ สี่ เพลง SEED โดนใจจนความ SEED คงตัวครับสำหรับเพลงสองคนหนึ่งใจงานสุด SEED จากเล้าโลม featuring หวาย
แม้ทางจะไกล สองคนหนึ่งใจ
ต่อกันที่อันดับ สาม นี่ก็มาแรงไม่ยอมให้ใครแซงหน้าเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มๆสเลอร์กับเพลงสุด SEED เพลงนี้ ฮิตเหรอ มาถึงอันดับสองครับกลายมาเป็นม้ามือที่คว้าตำแหน่งรองแชมป์ไปซะแล้วสำหรับหนุ่มๆวงใหม่กับเพลงรักเราไม่เท่ากัน
เธอหากว่าความรักของเรา มันมีไม่เท่ากัน
อันดับที่หนึ่งไม่รู้ว่าโดพลังความ SEED มาจากไหนถึงได้รักษาแชมป์เพลงสุด SEED ได้เหนียวแน่นแบบนี้สำหรับหนุ่มๆ Tattoo Color กับเพลงเธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ
ยิ้มที่สวยงามสิ่งใดๆสุดแต่ใจเธอนั้นต้องการอะไรจะเอาชีวิตของคนคนนี้จากไป แต่เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ ไม่มีวัน เรื่องราวภาพทรงจำเก็บเป็นของสำคัญเสมอไป เธอไม่อาจเอารักไปจากใจ ฉันเหมือนเดิมไม่เคยเก่าถึงเธอรักเขาฉันรักเธออยู่ เธอยังคงไม่รู้อาจจะลืมไปนั้นไม่มีวันที่ฉันจะทิ้งมันไป ไม่มีวัน เรื่องราวภาพทรงจำเก็บเป็นของสำคัญเสมอไป เธอไม่อาจ
ฝั่งนู้นอันนี้ก็เป็นท่าเรืออันนี้อันนี้เป็นท่าเรืออยู่เราจะเดินเข้าไป
ครับ
เข้าไปในวังหลังละอันนี้
อันนี้ถามแบบไม่รู้จริงๆนะครับ
ถามว่า
ทำไมต้องวังหลังครับ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้จริงๆ
มา เราเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านวังหลัง
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ มีคำถามอยากจะถามนะคะ
ครับพี่
ว่า
ทำไมไม่หลังวัง
ทำไมต้องเป็นวังหลัง
หลังครับ
อ่า
ก่อนตรงนี้มันเป็นวังนะครับ
จ้าเอาตรงนี้เลยเป็นวังเลย
เขาเลยเรียกวังหลัง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เป็นวังมันมีวังหลายหลายอันไงอันนี้คือวังข้างหลัง
วังหลัง
วังหน้าวังหน้าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมฮะชื่อน้อยครับ
ขอบคุณมากพี่น้อยที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะนี่ก็คือเป็นโซนแผนก เสื้อผ้าพวกของมือสองจะอยู่ตรงตลาดด้านใน ตลาดร้อน อันนี้อันนี้ยังอยู่ในโซนเย็นอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
นี่แล้วเหรอ
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เอออ่ะเดินตรงนี้ไหม
เห็นไหมเพราะเพราะว่าที่นี่เขาจะเวลาตะโกนเขาระวังหลังหน่อยฮะระวังหลังวางหลังวางหลังเป่าตัง
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ใช่
นี่ได้นะได้เลยได้ได้
ถือว่าเป็นคนที่ create
เฮ้ยวางหลังวางหลังเฮ้ยเนี่ยเป่าตังกลัวเป่าตังหายวางหลัง
แล้วทำไมไม่ชื่อละวังหลัง
เมื่อกี้มีตะโกนแล้ว
อ๋อวังหลังวังหลัง
เขาย่อเอาย่อ
อันนี้ข้างหน้าด้านซ้ายก็จะเป็นชาชักที่อร่อยมาก
ให้ฉันได้ใช้
โดนนะ
โดนครับ
สามแก้วอ่ะ นี่ดูดูนี่
ไงไง
ยังดีก็ยังได้มีใครให้หึงจูบเธอจะซึ้ง เท่าไร ก็เธอคนให้
ถามว่าหกไหม
หกอยู่แล้ว สบายใจได้
ถ้า
ดูที่เหลือเต็มเลยข้างล่างน้ำ
ข้างล่างข้างล่างนี่เจิงเลยเจิงเลยเจิงนองเลย
ทำไมต้องชัก
อ่ะทำไมต้องชักคะ ให้มันนุ่มขึ้น
ให้มันนุ่มขึ้น
มันจะได้อร่อย
จะทำให้นุ่มขึ้น ได้แล้วครับเลี้ยง
เดี๋ยวก่อนตังค์เมื่อกี้คุณเอามาจากพี่ดอน
ทำไมสั่น
เห็นเดี๋ยวก่อนเคลียร์พี่เขาก่อนสามแก้วเจ็ดสิบห้าบาทแก้วละห้าสิบบาท
เดี๋ยวยี่ห้า
เอาใส่มานิดนึง
ชักจนนุ่ม
ทำไมต้องเป็นวังหลัง
เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นวังทำไมต้องชัก
ครับ
เพราะว่ามันจะได้นุ่มขึ้น
นุ่มมาก
ขอบคุณข้อมูลจากพี่น้อยด้วยนะครับ ตังทอนเอาหรือยังฮะ
อยู่นี่ครับ
ตังทอนไปแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้เลี้ยงงานอื่น
อ่า
โอเค
มาที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ก็ยังได้มีใคร
เห็นความ SEED ของช่างภาพแดงกันไปแล้วนะครับชักอยากจะเห็นแล้วล่ะว่าผลงานของเขาจะออกมาเป็นยังไง
งานช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับรายการ
ภารกิจ SEED SAAD
เท่าไหร่ครับ เลี้ยงเอง
โอ้โห
ไม่ต้องทอนครับ
ทอนดิทอนตังเฟิร์นอะ
อ๋อ
ตังแก้ว
ตังเฟิร์น
เขายืมแก
ล้วงไปเมื่อกี้นี้